อะไร อ้าว
ไม่ได้
บาย อ้าว เดี๋ยวลองดูว่า อาม่าอยู่ไหน Don't have a farm E I E I O ข้างล่างนี่มี งานอาหารด้วยเหรอ งานซาฟารีเปล่าวันนี้
ที่ห้อยอ่ะ ห้อยรูปภาพอ่ะ
อ๋อ โฆษณา โฆษณา
นี่แสดงอะไร นี่แสดงอะไร
อ๋อ ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องเข้าไปดู มันไม่รู้ว่างานอะไร โอเค ภูโต บ๊ายบายหน่อย
ออกได้
บาย บ๊ายบาย
เรียนพบกันกับทางสัตว์นะครับในราคาสามร้อยสิบบาท เอาไป